เฮ้ย
เออ อ่า
ไอ้ไอ้ไอ้ไหนนะ
อ่า อีกนิด
มากันแล้วครับอันนี้ฮะ
วู้ฮู้ วู
เซ็ต้คิดแอนขายนะฮะโอ้โหผมบอกเลยว่ามากันแบบเป็นสัตว์ประหลาดอย่างนี้นะครับสัตว์ประหลาดมากมายรอบนี้อาจจะไม่มีอุลตร้าแมนแต่ว่าสัตว์ประหลาดแม่งโคตรน่าสนใจนะครับผมอาจจะหลุดหยาบไปนิดนึงแต่ว่ามันน่าสนใจจริงๆ
ครับผม ใช่ อ่าครับ ครับผม ครับผม
ผมอยากจะอวดเอาไว้ง่ายคือคลิปนี้ขออวดหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ล่าสุด
อ่าครับ อืม
นะครับกับโอเมก้าร่างใหม่
ครับผม
ลองดูสิว่าจะเหมือนในซีรีส์หรือไม่แต่ก่อนที่จะรับชมตัวนี้
ครับ
ผมขอเป็นพวกซอฟสัตว์ประหลาดก่อน อ่าเดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวแรกก่อนเลย
อ่าอ่าเลือกกันดีๆเลือกกันดี
อ่ะเป็นตัวนกนะฮะ
เพกูนอตเนี่ยครับคุณหมอนะ
เพกูนอสตัวนี้นั้นเป็นนกที่ดูสวยงามมากๆเดี๋ยวจะถ่ายโฟกัสใกล้ๆให้ดู
ครับผม โอ้โห
นะครับผมบอกเลยว่าทั้งปีกนะฮะแล้วก็รูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ผมคิดว่าสัตว์ประหลาดทุกตัวเนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยดูค่อนข้างสวยโดยเฉพาะดวงตาที่จริงดวงตาของเขาเนี่ยมันจะมีสีขาวสีน้ำตาลและสีดำซึ่งปกติเนี่ยมันอาจจะเป็นสีดำทั้งดวงตาเลยนะ
อืม อ่าครับ
แต่ว่ารอบนี้มีความใส่ใจรายละเอียด
อ่าครับ
นะครับผมบอกเลยว่าควรมีอ่ะ
เออ
ควรมีจริงๆสัตว์ประหลาดตัวนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
โอ้โหอ่าดู อ่า
คนที่เก็บสัตว์ประหลาดอยากได้ดีไซน์สัตว์ประหลาดใหม่ๆเนี่ย
อ่าครับผม
ตัวนี้ต้องมีอย่างแน่นอน
ใช่ครับผม
ปีศาจนกนะฮะ นี่ฮะสามารถขยับปีกได้นู่นนี่นั่นได้นะฮะ
อ่าครับผม
อ่ะส่วนอื่นอาจจะขยับไม่ได้ไม่เป็นอะไรครับเป็นซอฟต์สัตว์ประหลาดแหละ
เออ ใช่
มันมีความน่ารักและแอบดุหน่อย
ใช่ครับมันเนี่ย
นะครับต้องใช้คำว่าแอบดุด้วย
มันลงรายละเอียดได้เป็นอย่างดีนะฮะเดี๋ยวดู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 หน้าหลังเนี่ยเห็นไหมการไอ้นี่นะฮะซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนี้เราก็เห็นไปแล้ว
เออ เออ
มามาในโอเมก้าตัวที่สาม
อืมอันนี้เนี่ยผมชอบมากเพราะว่าไอ้ลวดลายข้างหลังของเขาเนี่ยมันเป็นตะปุ่มตะป่ำ
นะฮะ อืม อืมใช่
ซึ่งเออมันจับแล้วมันฟิน
เออ
มันฟินมากๆอ่ะ
โอ้โหครับผม
ตัวต่อมาคุณแจ็คครับกับตัวนี้
ครับผม
ที่ชื่อว่า
โดกริกนั่นเองฮะ
โดกริดตัวนี้นั้นนี่ฮะมันมีป้ายบอกอย่างนี้แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเห็นรายละเอียดผมยอมนะ
เออ ครับผม ครับผม
ยอมดึงป้ายออก
ครับผม
นะครับ
แหม
เพื่อให้ทุกคนเห็นรายละเอียดเพราะผมอยากให้คลิปนี้เนี่ยเป็นวิทยาทานให้ทุกคนว่าเฮ้ยคุณสนใจแล้วก็ความสวยความงามของเจ้าตัวนี้
อืม อืม
มันเหนือชั้นขนาดไหนซึ่งสัตว์ประหลาดในอุลตร้าแมนผมยอมรับตรงๆเลยว่าเหนือกว่าสัตว์ประหลาดในไรเดอร์มากและหลายขุมอย่างแน่นอน
เออ ใช่ครับผม
นะครับดูในรูปร่างหน้าตา
เออ
มันอาจจะแบบมีความน่ากลัวแต่ว่าก็แอบน่ารักหน่อย
ใช่ครับผม
นะครับดวงตานู่นนี่นั่นฟันที่ออกมาแบบนี้
เออ
คุณแจ๊ยังผวาแต่ก็แอบน่ารักหน่อย
ใช่ครับผม ก็น่ารักฮะ
เออ
ซึ่งแบบว่ามันมีแบบมือสั้นๆไงแต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละมันเป็นแบบสัตว์ประหลาดครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรอย่างนี้
เออ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยไม่สามารถขยับร่างกายได้แต่ว่าเอาไปตั้งโชว์ได้เอาไปต่อสู้กับอุลตร้าแมนได้
อ่านะ มันยังไงฮะ ใช่ครับผม
ถึงมันจะขนาดเล็กกว่าโอเมก้าแต่ว่ามันก็ทรงน่ารักนะ
เออ
ผมมาในเรื่องโอเมก้าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีได้อย่างไร
เออใช่
จับแค่นี้ผมก็ฟินมือแล้วทุกคน
เออ ก็สีสันเนี่ยเห็นไหมเราก็เห็นอยู่ว่าเฮ้ยมันลงมาครบจริงๆนะทั้งแบบว่าตัวข้างบนที่เป็นสีเหลืองแล้วก็ตัวลำตัวเนี่ยที่เป็นท้องสีชมพูฟันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ลายวัวว่าง่ายเออ
เออ นะฮะขนาดนั้นเลย
สวยงามจริงๆนะฮะบล็อกต่างๆนานา
ใช่ครับผม
รอยตะปุ่มตะป่ำอะไรต่างๆนานา
อืม
ทำถึงใจอย่างแน่นอน
อ่า
ตัวต่อมาคุณแจ๊คครับ
เทอริสซีรัสนั่นเนี่ยฮะ
เทอริซีรัสตัวนี้นั้นก็จะเหมือนกับปีศาจเหมือนกับเหมือนแบบเป็นเขาเรียกตัวตุ่นเนี่ยที่ที่ขุดแรงเพราะมือมันมันเป็นมือเล็บยาวๆอะไรแบบเนี้ย
อุ้ย เออ ใช่ครับผม
อ่ะผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ
อืม
นี่ฮะไอ้ที่ผมแกะออกมาเนี่ยนี่คือรูปร่างจริงของเขานะเปรียบเทียบกับ
อ่า
soft ซึ่ง soft เนี่ยมีความเหมือนพอสมควร
อู้เพราะเขาลงสีแบบรายละเอียดนะเห็นนะรูปเนี่ยที่แบบว่ามันเป็นแบบสีแบบเนี้ยสีแบบชมพูชมพูอย่างเงี้ยซึ่ง
นะครับ
soft เนี่ยก็ลงมาได้เป็นอย่างดีเออ
เออนะฮะลงมาได้เหมือนเกือบจะเหมือนเกือบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
ครับผมอ่ะยังไงฮะลองดูรายละเอียดดิ
นะครับผม ที่จริงอ่ะสัตว์ประหลาดเนี่ยผมชอบนะเพราะว่าอุลตร้าแมนเนี่ยก็เหมือนกับชุดธรรมดา
อืม อืม
อาจจะแบบเปลี่ยนบล็อกแค่ใบหน้าอะไรเงี้ยอาจร่างกายอาจจะธรรมดาก็ได้แต่ว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนบล็อกตลอด
ครับ ครับ ใช
แล้วสัตว์ประหลาดเนี่ยมันอาจจะขายแบบว่าน้อยกว่าอุลตร้าแมนอ่ะ
่ จริงฮะ
ซึ่งที่มันทำน้อยแบบนี้แปลว่าปริมาณการหาก็ค่อนข้างยาก
ใช่ฮะ
ซึ่งไอตัวนี้ก็เช่นเดียวกันผมไม่เคยเห็นนะในอุลตร้าแมนนะ
อ่า อืม
ไม่รู้ว่าเจอเจอหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเลยว่าจับแล้วสัมผัสแล้ว
อ่าครับผม
รู้สึกดีมาก
อ่าครับผม
นะครับฟินมากเพราะว่ารอยตะปุ่มตะป่ำตรงนี้นั้น
เออ
ทำได้สมจริงมากๆมีร่องรอยอะไรอย่างนี้ผมชอบนะงาน
อ่าครับผม อ่าฮะ อ่า
ซอฟต์สับประหลาดเนี่ย
อ่าครับผม
จับทีไรก็ฟินมือนะครับสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้นะถึงจะลงสีน้อยแต่ว่ารอยตะปุ่มตะป่ำผมชอบมาก
เออครับผม อ่า ครับ ใช่ใช่มันเราดูอันนี้แล้วเราก็ไปดูอินกับตอนที่ไปดูในซีรีส์โอเมก้าได้เลย
เออ
นะฮะอันนี้ก็โผล่มาในตอนที่สี่
อืม
แล้วก็ด้วยเอ้ยเอ้ยตัวนี้โผล่มาแล้วเราต้องมีแล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วสัตว์ประหลาดมันสวยด้วยรายละเอียดมันเยอะกว่าด้วย
เออ เออ
ต้องมีสะสมแล้ว
คือก็ต้องมี
ครับผม
นะครับอ่ะ สุดท้ายของซอฟละกัน
ครับผม
ก็คือตัวงูหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าหนอนเนี่ย
ไม่ใช่หนอนคุณมอสเป็นพญางูยักษ์มิโคโตะ
เออ อุ้ย โอ้โห
เขาเรียกพญาเลยนะผมในตอนที่ห้าเนี่ยพญางูเนี่ย
เป็นพญางูอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ
เออครับผม
นี่ฮะอันนี้คือรูปร่างพญางูในในซีรีส์กับพญางูในซอฟ
ใช่ เนี่ยเห็นนะเห็นว่าเปลือกตรงเนี้ยมันแข็งแข็งเห็นนะเขาบอกว่ามันแบบดูดซับพวกโลหะอะไรพวกนี้ไง
อ๋อนี่คือพญางูที่ดูดซับโลหะอะไรแบบนี้เฮ้ย
อ่า อ่าใช่ที่เราดูในเรื่องนะ
มันมันดูสวยมากนะเอาตรงๆนะ
อ่าครับผม
มันมันแปลกด้วยผมไม่เคยเห็นว่าเอ้ยซอฟต์สัตว์ประหลาดจะทำอะไรเพียวๆแบบนี้
อ่า
ตรงๆนะบางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยผมผมกลัวงูอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงอันนี้มันน่ารักนะ
เออครับผม อ่า
มันก็แอบแอบกลัวอยู่แหละแต่ว่ามันก็น่ารักอ่ะ
ใช่ครับผม
เออเอ้ยเอ้ยจริงๆนะเดี๋ยวลองขยายดูนะ
อืม
ผมคิดว่าลวดลายต่างๆนานาเนี่ยผมชอบทำถึงแต่บางคนเนี่ยอาจจะอาจจะเก็บกลัวเก็บงูนู่นนี่นั่นหรือเปล่าแต่ถ้าผมคิดว่าเฮ้ยมันก็เหมือนเนี่ยงูที่เขาเรียกว่าแปลงเป็นเหมือนกับหุ่นเหล็กหุ่นไซบอร์กอะไรแบบนี้
ครับ อ่าเอาอย่างนั้นเลยนะ
นะครับน่าสนใจเหมือนกันสำหรับตัวนี้
โอ้โหครับผม
อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวนี้เลย
ครับผม
นะครับน่าสนใจมากนะครับอ่ะคุณใจครับ
ครับ
ต่อมา ปั๊บเข้าไปโอ้โหผมบอกเลยว่ากล่องนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนคุณแจ็คครับ
ครับผม
นี่ฮะ รูปร่างกล่องข้างในแบบนี้เปิดมาแบบนี้ปรับปรับปรับแบบนี้เลยไทคารอน
โอ้โห ไทการอนโอ้โห อืม เออ
โอ้โห
อือหือเฮ้ยสวยนะลูกเล่นนะอ่ะมามาดีนะ
ทุกคนฮะ ทุกคนฮะ กินใหม่
โอ้โห
กินใหม่กินพลาสติกกินใหม่
อือหือ
นะครับคุณได้กินใหม่อย่างแน่นอนอันนี้คือผมเปิดครั้งแรกนะคือผมอ่ะอยากจะแบบคล้ายๆกับคนคนขี้อวด
โอ้โห ครับผม ใช่ครับผม
ว่าง่ายคือว่าถ้าเกิดว่าผมซื้อมาเนี่ยผมก็จะเปิดเลย
อ่ะ อืม
เปิดโชว์ให้ทุกคนดูเลยว่าไอ้ของชิ้นนี้แหละ
ครับผม
มันงดงามขนาดไหนก็คือดูไปพร้อมกันแหละ
อ่าครับ
นะครับไอ้ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันประกอบร่างได้หลายแบบเหลือเกิน
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถแปลงร่างได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวคุณแจ๊ดประกอบหน่อยฮะ
ใช่ครับ อ่าฮะมาฮะเราต้องเอาหัวออกมาก่อนนะ
อ่า
นี่ฮะหัวของไทการอนนะ
อ่าจะเป็นหัวนี้แล้วมีปากด้วยนะ
อ้าปากได้ด้วยนะฮะหัวอย่างนี้นะฮะอ่ะมือมา
เออ
แขนทั้งสองข้างอย่างนี้นี่ฮะเป็นสัตว์
อ่า
เป็นสัตว์ออกมาอย่างนี้อืมเป็นสัตว์ออกมาอย่างนี้
อ่านี่คือสัตว์ก่อน
สัตว์ก่อนนะ
อ่าแปลงร่างเป็นสัตว์ก่อนอ่ะ
เป็นสัตว์ก่อนใช่ไหม
อ่าจะมีขาสี่ข้างแล้วก็หัวแล้วก็หางอะไรแบบนี้
อ่า ใช่ฮะอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นของเขาเรียกว่าไทรการอนละ
อ่า
ดูรูปร่างหน้าตานะฮะดูฮะ นี่ฮะประมาณนี้อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับเลคิเนสเลยที่สามารถเล่นเสียงได้
อืม อ่า
เพราะว่าเลคิเนสมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาบใช่ไหมอันนี้มันเป็นเหมือนกรงเล็บอะไรเงี้ยอ่ะดูฮะเห็นนะ
อ่า อ่า
เออนี่ฮะอ่ะต่อมาฮะเดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่าอ่ะดึงที่ขั้นฐานออกแล้วกัน
อ่ามา
อ่ะเนี่ยที่ขั้นฐานอยู่นี่ฮะเราจะมาดูว่าเฮ้ยมันกดแล้วมีเสียงหรือเปล่าหรือมีอะไรหรือเปล่า
เออ
อ่ะฮะ อืม ดูนะมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้ซึ่งปุ่มเนียนมาก
เออก็เหมือนเดิมเหมือนกับลิคิเนสเลย
ปุ่มเนียนมาก ปุ่มเนียนมากอ่ะลองดูฮะ
เสียงคำรามนะ
อ่า
เสียงคำรามปีศาจ
อันนี้แบบตุ่ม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 เลยนะ อุ้ย ฟิงอะไรสักอย่างเลยใช่ไหม
อืม โอ้เสียงร้องโหยหวนนะ
อืมครับผม
อืม
โอเค
อ่าโอเควนมาหลังจากที่กดปุ่มไปแล้ว
วนละวนละ ครับผม
ได้ข่าวมีลูกเล่นกดปุ่มค้างอีก
ใช่ฮะจะ
มันคืออะไรคุณแจ๊ดฮะ
มันจะแบบว่าเป็นได้ยินเสียงสั่งการของโคเซ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราดูกันแล้วกัน
เออ อันนี้คือเสียงโซโคเซเลย
ผสมกัน
อ่ามามาเดี๋ยวลองดูกันฮะ
อ่ะ กดค้างนะตรงนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวเรากดค้างเดี๋ยวเรากดค้าง อืม
โอ้ยอันนี้เสียงยาว
อืม
เออเออ
นะฮะ อืม
อ่า เอ้ย
โอ้โหเป็นไง
โอ้โหเสียงเยอะด้วยอ่ะ ยื้อแย่
อื้อหือ เป็นไงฮะเออมันก็แบบยาวๆแล้วก็ส่งแบบว่าไอ้พูดไปแล้วก็แบบว่าใช้พลังไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ถือว่าเฮ้ยคุ้มค่ามากๆนะฮะอ่ะนอกจากที่ว่าเป็นโหมดแบบนี้แล้วฮะ
เออ ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาให้เห็นชัดๆเลย
เออ
ว่าเอ้ยกายร่างเป็นแบบกรงเล็บที่แบบว่าโอเมก้าเนี่ยใช้งานเป็นยังไง
อ่ะลองดู
อ่าครับผมอ่ะ
ครับ
มันจะมีปุ่มอยู่ตรงอ่าตรงนี้นะฮะเอาไว้ปลดสลักนะแต่เราไม่ต้องอะไรมากมายครับเราแค่โยกตัวนี้ไป
อ่ะ อืม
โยกไปฟ้าบแล้วก็โยกไปฟ้าบ
อ่า
นี่ฮะจนมันแบบ เข้าล็อกมันเขาเรียกว่า กดได้
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าพอเป็นแบบว่ากรงเล็บแบบนี้จะมีเสียงอะไรบ้าง
เออ อืมมา เออฟัน เอ้ย
โอ้โห
อุ้ย
อืม
เหมือนกลายพันธุ์นะ อืมฟิงวิง
อืม
โอ้โหย
อืมเขาเรียกว่าพอเมื่อกดค้างเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกมันจะมีแบบเสียงแบบฟูดฟิ่งออกมา
ที่จริงมันมีกดค้างแบบว่าเป็นวิวิมันนับเป็นวิก็มีนะ
ใช่ใช่ครับผม
รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีมีหลายวิเหมือนกัน
ใช่ครับผมลองยาวๆนะผมลองยาวๆเมื่อกี้แบบเออ
อ่ากดค้างยาวๆนะ มือมือมันเป็นเสียงชาร์จอ่ะ
อืมใช่เป็นเสียงชาร์จแล้วถ้าเกิด
เออ ถ้ากดค้างมันจะเป็นเสียงชาร์จ
เออ แล้วก็กลับมาเป็นฟิงฟิงอ่าโอเค
อ่า โอเคโอเค
มันมีการชาร์จระยะของมันเห็นไหม
อ่า
ระยะสั้นระยะยาวอะไรแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่ากดแบบอ่ะเล่นฟันธรรมดาอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
เออ
เรากดแบบสั้นๆประมาณ สองสาม ทีเดี๋ยวทีที่สามมันจะมีวิดออกมานะฮะแต่ถ้าเกิดการชาร์จแต่ละครั้งเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปชาร์จสั้น
โอ้โห เออ โอ้โห
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออ
อ่ะชาร์จยาว
เออ โอ้ เออ
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โหเป็นยังไงฮะ
อันนี้หมดยังเนี่ยลูกเล่นน่ะ
ลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้
โอ
นะครับสำห้รับของพวกแบบกรงเล็บเพราะว่ามันมีแบบเห็นนะเราเห็นให้ดูแล้วว่าเสียงทั้งตอนแบบแปลงร่างเป็นไทรการอน
เออ
ที่เป็นสัตว์ประหลาดเป็นอีกเสียงหนึ่งพอมาเป็นแบบว่าเป็นกรงเล็บที่แปลงร่างโดยโอเมก้าที่ใช้ร่างไทรการอนนี้
เออ เออ
เป็นอาวุธแบบนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เรามีเลคิเนสไหมเรามีเลคิเนสไหมเอามาโชว์หน่อยไหม
อ่าได้ได้ได้
เอามาโชว์มาโชว์หน่อย อันนี้เป็นกรงเล็บ
อ่ามา
อ่าเป็นดาบเป็นกรงเล็บแบบนี้เฮ้ยนี่ของของโอเมก้านะแล้วสามารถกลายร่างกายพันธุ์เป็นชุดเกราะของโอเมก้าได้ด้วย
ครับผม ใช่ ใช่ นี่นี่เลคิเนสเดี๋ยวเอาแกะทานลกทานออกมา
เออ
นี่ฮะแต่ผมชอบไอ้ที่ว่าอันเนี้ยมันมีแบบว่ามันซ่อนเนียนมากเลยนะไอ้ไอ้แบบที่กดอะไรเงี้ย
เอออันนี้ก็ซ่อนเนียนนะผมก็ยังไม่รู้เลยกดปุ่มตรงไหนเนี่ย
นี่นี่นี่ตรงนี้
เออเห็นนะเนียนมากเลยนะเนี่ย
นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออเนี่ยโอ้โหเนียนมาก
เออ
เฮ้ย
เออ อันนี้
ไอ้ไอ้ยาไหนนะ
อ่ะ อีกนิด
<laughs> ไม่ใช่ไม่มี
อันนั้นว่าของเล่นจีนแล้วฮะ เฮ้ยผมชอบนะอันเดียวเนี่ยเดี๋ยวแบบว่าเรามาแบบอ่ะให้ดูแบบสองอันเลยแอบเห็นนะทุกคนฮะทุกคนดูฮะ
<laughs> อ่า อันนี้คือเป็นหมวดอาวุธนะ
มันสวยงามขนาดไหนฮะโหมดอาวุธนะทุกคนดูดูเห็นนะโอ้โหเล่นได้ทั้งโหมดอาวุธแบบนี้และก็โหมดสัตว์ประหลาดแบบนี้โอ้โหซึ่งโหมดสัตว์ประหลาดก็ง่ายๆฮะเหมือนเดิมฮะมันมีปุ่มตรงนี้นะฮะอ่ะเราก็ต้องกดปุ่มตรงนี้ฮะ
เออ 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 อ่า
กดไปจึ๊กหนึ่งแล้วก็เอาออกมาเนี่ย มันจะมีเสียงอยู่
อ่า
แล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เอามือเนี่ยมาไว้ตรงนี้เหมือนเดิมอ่ะเห็นนะฮะ
อุ้ย
มันก็จะกลายเป็นแบบว่าสัตว์ประหลาดของอ่าไทการอนเหมือนเดิมละ
โอ้โห ง่ายๆนะทุกคนนะง่ายๆเลย
อ่า เดี๋ยวผมเลคิเนสบ้าง
อ่า ไทการอนเนี่ยรูปร่างหน้าตาคล้ายสิงโตมากเลยเนี่ย
อ่าใช่
เอีย ยายายาโอ้โหสวยงามจริงๆครับทุกคนนะ
ใช่ครับผมโอ้โห
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเลคิเนส
อ่าใช่
ไอตัวนี้ก็ยังมังกรเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
ปีศาจมังกรอะไรอย่างงี้หางนี่น่าสนใจมาก
ใช่ฮะ นี่ฮะ
อ่าเนี่ยเนี่ย ต้องมีต้องมีนะต้องมีนะนี่
เออเป็นยังไง
อ่ะ คุณแจ็คครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาทำธุรกิจกันดีกว่า
ครับผมถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยเขาเรียกว่าที่เรารีวงรีวิวไป
นะครับ เออ
อะไรแบบนี้นะทุกคนนะ
เออ
อย่าลืมนะฮะไปสั่งซื้อได้อย่างแรกเลย
เออ เออ
เว็บไซต์ของคิดแอนขายซึ่งเว็บไซต์นี้ก็ไปหาดูได้นะเพราะว่า
เออ
อ่าแต่แล้วมันจะมีโปรโมชั่นกันไปว่าซื้อทางเว็บไซต์เนี่ยอันนี้ก็เขาเรียกว่ารับประกันได้แหละว่าอันนี้ของแท้แน่นอนหรือถ้าเกิดทุกคนเนี่ยไปเดินห้าง
เออ เออ เออ
เซ็นทรัลเดอะมอลล์โรบินสันอะไรนู่นนี่นั่น
เออ
นะฮะก็มีแบบโหมดขายของเล่นนี้ของชิ้นในขายเหมือนกันก็ไปหาดูได้ฮะทั้งเลคิเนสทั้งไทการอน
อืม เออ
นะฮะหรือว่าร่างต่างๆที่ออกมาหรือว่าโอเมก้าสลักเกอร์ที่เราเคยรีวิวไป
เออก็บอกว่าอยากได้เซ็ตของโฟฟันที่โฟฟันรีวิวอ่ะ
ใช่ใช่หรือแม้แต่พวก soft แบบนี้ก็ไปหาดูได้เขาจะห้อยไว้อะไรไว้อยู่
เออ เออน่าสนใจมากซอฟ
นะครับก็ จะฮะก็ประมาณนี้หรือแม้กระทั่งแต่ Shopee Lazada นะ TikTok Shop อะไรพวกนี้
เออ เอออะ
มีให้หมดเลย
อารีบาบา
อาลีบาบานั่นคนซื้อแล้วไปปล่อยขายหรือเปล่า นะฮะผมว่าไม่ใช่ละ
<laughs> เออ
อันนี้ฮะก็แบบว่าทั้งหมดทั้งมวลในที่เราเอามาให้ดูเห็นนะเราเอาเลคิเนสอันเก่ามามาให้ดูเทียบกับอ่าไทรการอนเลย
เขาเรียกว่าเทียบกันเลยเพราะว่าในซีรีส์นี้ออกมาสองตัวแล้วนะ
ครับผม ใช่ฮะ
เราก็ตามไงเพราะเราตามซีรีส์โอเมก้าตัวนี้ก็ต้องม
ใช่ฮะ ใช่คีรับผมอ่ะ
นะครับ
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะในการจัดหาจัดซื้อนะ
เออ
สนใจอันไหนก็ไปสั่งซื้อกันได้นะในเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์โอเมก้าเนี่ยกำลังฉายอยู่
ครับ กำลังมันเลยล่ะ
เออ
ไปติดตามกันได้
ครับผมอ่ะวันนี้ไม่มีอะไรฝากแล้วฮะ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ โอ้ ไม่ซื้อนะโอ้โห
ฮายา
สวยอันนี้สวยผมบอกให้
เออสีเหลืองกับสีดำมันสวย
โคตรสวยทุกคนนะฮะแล้วร่างเนี่ยเพิ่งออกไปเมื่อตอนที่แปดนะฮะโอ้โห
เอ อ
ยา ยา อืม อ่ะ ไปไปร้องไกลๆไปไปไปมันมันรำคาญแล้วมันไม่ฮาผมว่ารำคาญ อืม
<laughs>